วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้ครับ วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมครับเพื่อนๆครับเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับนัดแรกของปีนี้เลยนะครับสัปดาห์แรกของปีนี้ดีกว่านะครับนะ วันนี้เราวิเคราะห์ทุกคู่ที่เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเพื่อนๆครับก็ใครสนใจตัวไหนก็ติดตามกันได้ฝากกดติดตามกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมวิเคราะห์ทัศนฟุตบอลครับข้างหน้าข้างหลังของฟุตบอลนะครับผม ไปดูคู่แรกครับไปดูโมนาโกเจอกับแอสตันวิลล่าครับ โมนาโกเจอกับแอสตันครับคุณภาพทีมพอกันนะครับ ปัจจุบันแอสตันอยู่อันดับที่ห้านะครับ โมนาโกอยู่อันดับที่สิบหกครับก็ถือว่า safe zone ทั้งคู่นะครับ ฟอร์มโมนาโกตอนนี้คือในลีกเอิงฝรั่งเศสครับเกมในบ้านครับ win rate ห้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับได้สิบสี่ประตูเสียสิบประตูครับแอสตันในพรีเมียร์ลีกครับอันดับที่แปดครับเกมเยือน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ได้สิบสี่ประตูเสียยี่สิบเอ็ดประตูครับ Head to Head คู่นี้ไม่เคยพบกันนะครับ ฟอร์มปัจจุบันของโมนาโกไม่ค่อยดีครับสิบเกมเข้าวินครั้งหนึ่งไม่เข้าเก้าครั้งครับชนะไปสองเสมอสามแพ้ไปถึงห้าครั้งครับเกมในบ้านสองเกมหลังสุดเขาแพ้ปารีสทีมใหญ่ชนะตูลูสครับ แอสตันวิลล่าครับสิบเกมเข้าวินห้าครั้งไม่เข้าห้าครั้งครับชนะไปหกแพ้ไปสองเสมอสองครับเกมเยือนห้าเกมครับชนะไลซิกบอลถ้วยแพ้ฟอเรสต์แพ้นิวชนะเอเวอร์ตันเสมออาร์เซนอลครับ สี่จากห้าเกมมีสกอร์เยอะนะครับ ตัวโมนาโกครับพักสี่วันครับเปิดบ้านเจอกับแรนครับแอตตันห้าวันเปิดบ้านเจอเวสต์แฮมนะครับ ดูนักเตะคู่นี้คร่าวๆหน่อยครับของโมนาโกกับแอสตันนะครับผมโมนาโกก็ดูไม่มีปัญหานะตัวเจ็บที่ที่สำคัญเดนิสซาคาเรียครับ ตัวของฟอร์เกนเบอร์กันไม่น่ามีตัวสำคัญเท่าไหร่ครับส่วนแอตตันก็เหมือนเดิมครับตัวเจ็บเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเพิ่มเข้ามาครับนักเตะทั้งคู่ผมคิดว่าเรื่องตัวเจ็บไม่น่ามีปัญหาครับส่วนนักเตะที่ลงก็เป็นตัวจริงทั้งนั้นเลยครับผมนะทั้งสองทีมครับแบบบิลเอมโบโรครับกองหน้าตัวเก่งครับนี่ก็โอเรวัสกินนะครับ เรื่องนักเตะของบอลยูฟ่าบอลถ้วยเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่ค่อยเป๊ะนะครับบอกเลยนะไม่ไม่ค่อยเป๊ะตลอดเลยนะครับนะ วันนี้โมนาโกเจอแอสตันครับ ข้างหน้าข้างหน้าเสมอนะครับโมนาโกนะ เจ้าบ้านเป็นทีมบุกครับข้างหน้าเสมอนะ head to head ไม่มีครับ ฟอร์มบอลถ้วยของโมนาโกทั้งหมดตอนนี้มีอยู่อ่าห้าอ่าหกอ่าห้าครั้งนะครับนะชนะไปสองแพ้สองเสมอหนึ่งครับในบ้านสองเกมชนะเซเวด้าแพ้เบนฟิก้าครับก็มีสกอร์เยอะทั้งสองครั้งเลยแล้วก็ข้างหน้าที่ใกล้เคียงวันนี้ครับจบที่โมนาโกชนะศูนย์หนึ่งครับ ข้างหลังขาวก็มีอยู่ สองสาม ครั้งภาพรวมก็มีมีสกอร์เยอะได้นะครับ ส่วนฟอร์มโมนาโกในบ้านภาพรวมครับ ภาพรวมใกล้เคียงแพ้องเช่ชนะเซเวด้าครับแพ้ชนะเบนฟิก้าแพ้เบนฟิก้าประมาณนี้กลางๆยูฟ่าของแอตตันชนะสองแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งเยือนสองเกมแพ้ขับบดกับชนะไรซิครับกลางๆทั้งคู่นะครับผมนะข้างหน้าที่ตรงกับวันนี้ไม่มีครับ เกมเยือนของแอสตันวิลล่าครับมี สอง ครั้งครับแพ้ฟอเรสต์กับชนะไรซิกครับผมมีสกอร์เยอะทั้งคู่นะครับถ้าเชียร์คู่นี้ผมเชียร์มีสกอร์เยอะก่อนเพราะว่ากราฟมันให้นะครับนะสองเกมโมนาโกก็ถือว่าดีครับแอสตันก็ดีแต่ให้เลือกหนึ่งทีมวันนี้นะผมคิดว่าแอสตันดูดีกว่าจากฟอร์มปัจจุบัน สิบ เกมครับโมนาโก สิบ เกมหลังสุดยังไม่ดีแล้วก็นัดล่าสุดครับยังเรียกโมเมนตัมกลับมาไม่ได้ครับคู่แรกวันนี้ผมเรียกแอสตันวิลล่านะครับนะ คู่แรกวันนี้ผมเชียร์แอสตันวิลล่าครับน่าสนใจครับผมคิดว่าน่าจะมีสกอร์เยอะครับคู่นี้ครับ คู่ที่สองไปดูตัวอาตาลันต้าครับเปิดบ้านเจอสตอมกราสนะครับคู่นี้ก็เบาๆครับคุณภาพทีมก็อาตาลันต้าดีกว่าชัดเจนนะครับนะสตอมกราสจากลีกออสเตรียนะครับ อาตาลันต้าอันดับที่สิบสามครับ safe zone อยู่นะครับนะส่วนทีมเยือนครับยี่สิบเก้าครับผมนะไม่น่าจะได้ไปต่อครับมีแค่สามคะแนนครับก็ห่างโซนปลอดภัยอยู่เยอะพอสมควรนะครับ ผมจำไม่ได้นะว่าโซนปลอดภัยมันขนาดไหนผมเปิดเช็คแป๊บ ถ้าจำไม่ผิดนะครับโซนปลอดภัยน่าจะเป็นยี่สิบหกนะครับผมนะของบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเดี๋ยวสักครู่นะ น่าจะเป็นยี่สิบหกนะครับ เอ่อ โซนปลอดภัยอันดับยี่สิบสี่ครับยี่สิบสี่คือโซนปลอดภัยนะครับเพื่อนๆครับนะ สำหรับตัวของนี้มียี่สิบอันดับยี่สิบเก้าครับยี่สิบสี่ แปดห่างกันประมาณสองแมตช์ครับผมนะถือว่าน่าเป็นห่วงครับแล้วก็ เจอกับทีมใหญ่ทั้งนั้นนะแต่เขาเป็นอันดับที่หนึ่งของลีกออสเตรียนะก็ถือว่าโอเคครับนะอาตาลันต้าปัจจุบันตกไปอยู่อันดับที่สามครับ win rate ในบ้านมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับได้สิบห้าประตูเสียยี่สิบสองประตูครับสตอมการ์ดอันดับที่หนึ่งของลีกออสเตรียครับเกมเยือนมี หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้สิบสี่ประตูเสียเจ็ดประตูครับ Head to Head เจอกันมาสองครั้งปีสองพันยี่สิบสามครับเป็นอาตาลันต้าเยือนเสมอ สองสอง เปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ ครับ ฟอร์มปัจจุบันของอาตาลันต้าครับเนี่ยมันไม่ค่อยดีหกเกมหลังสุดอะไม่ชนะใครมาทั้งหมดห้าเกมแล้วนะครับฟอร์มเลยตกเลยอันดับตกด้วยนะครับ สิบเกมเข้าวินสามเจ้าหนึ่งไม่เข้าหกครับชนะไปสี่แพ้ไปสามเสมอสามในบ้านหกเกมหลังสุดครับชนะไอซีมิลานนะแพ้เรอัลมาดริดครับชนะเซเซนาชนะเอมโปลีเสมอยูเวนตุสล่าสุดแพ้นาโปลีคาบ้านครับ ส่วนสตอมกราฟครับดูดีครับกราฟครับสิบเกมเข้าวินหกไม่เข้าสี่ครับชนะไปห้าแพ้ไปสามเสมอสองครับ ชนะฮาร์ดเบิร์กเสมอเรดอฟอันทรัสครับชนะวัตเทนครับแพ้ริวแล้วก็แพ้ริเยกาครับ อาตาลันต้าสี่วันไปเยือนโคโมครับสตอมการ์ดแปดวันครับเปิดบ้านเจอแอร์เบเรซิกบอลยูฟ่าครับสตอมการ์ดไม่มีบอลลีกให้เตะหนึ่งสัปดาห์เลยนะครับ ตัวเจ็บอาตาลันต้ามีสามตัวครับตัวเดิมๆฮวนกานาโดครับสกามาก้าที่เจ็บครับสตอมการ์ดเจ็บสองตัวครับเป็นกลางแล้วก็แบ็คนะครับ วันนี้อาตาลันต้าครับข้างหน้าสองนะครับ แพงสุดก็ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับนั้นจบเป็น หนึ่งศูนย์ นะครับนะข้างหน้าสองข้างหลังลบสิบครับก็ภาพรวมตามกราฟออกมาก็สตอมการ์ดดูดีกว่านะครับ บอลถ้วยอาตาลันต้าสี่เกมชนะไปสองแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งในบ้านสองเกมแพ้มาดริดกับเสมอเซลติกครับไม่ค่อยดีเปิดแพงๆก็ถือว่าโอเคแต่เป็นเกมเยือนนะสตอมการ์ดบอลถ้วยครับ ห้าเกมชนะแค่กิโรนาเองครับไปเยือนแพ้ดอร์ทมุนด์แพ้ริวนะครับ แล้วก็ สิบ เกมหลังสุดของอตาลันต้าครับ ถ้าในบ้านครับผมนะ ข้างหน้าแพงๆครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า สามสอง หกหนึ่ง สองหนึ่ง ครับ สองศูนย์หกหนึ่ง ตามกราฟถือว่าสวยไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับ สตอมการ์ดไม่เจอแพงๆมานานครับ เจอดอร์ทมุนด์ก็แพ้แค่ หนึ่งศูนย์ นะครับ เจอริวแพ้แค่ หนึ่ง สามสอง ครับ แพ้ หนึ่ง ประตูครับ Head to Head ครับ ไปทางสตอมการ์ดที่กราฟสวยกว่า แล้วก็ สิบ เกมหลังสุดครับ ผมคิดว่าสองสองทีมห่วยทั้งคู่นะครับผมแล้วก็ขาดทุนไม่ไม่ค่อยดีทั้งคู่แล้วกันครับนะ แต่ตามกราฟออกมาผมคิดว่าเปิดแพงไปหน่อยครับผมนะ มันน่ามันน่าเสี่ยงตรงที่ทีมไม่ดีอะเปิดแพงเนี่ยมันเป็นโมเมนตัมให้กลับมาครับ แต่กลับมาในบอลยูฟ่าเลยนะครับเพื่อนๆครับนะ อยู่ที่ท่านชอบครับคู่นี้ผมคิดไม่ออกพอสมควรนะแต่ตาม head to head อะตามทางด้านของ Sturm Graz ดีกว่า แต่วันนี้มันเปิดแพงจริงๆครับ แล้วก็ฟอร์มไม่ดีด้วยนะครับนะ วันนี้ผมคิดว่าถ้าเชียร์คู่นี้ผมชอบเชียร์ Sturm Graz มากกว่านะครับ คู่ต่อไปดูลิเวอร์พูลเจอกับริวครับ คุณภาพลิเวอร์พูลดีกว่าชัดเจนนะครับผมและปัจจุบันลิเวอร์พูลอันดับที่หนึ่งครับมี สิบแปด แต้มครับน่าจะไม่มีเรื่องตกชั้นแน่นอนไอ้ไม่มีไม่มีเรื่องไม่เข้ารอบแน่นอนนะครับริวอันดับที่แปดครับ safe zone ทั้งคู่นะครับ ลิเวอร์พูลปัจจุบันอันดับที่หนึ่งของพรีเมียร์ลีกครับเกมในบ้านครับผม win rate ถือว่าดีมาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับได้ ยี่สิบ ประตูเสีย แปด ประตูครับริวอันดับที่สามอีกเอิงฝรั่งเศสครับเกมเยือนมี สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ครับได้ สิบสอง ประตูเสีย หก ประตูครับ คู่นี้เคยเจอกันมา สอง ครั้งปี สองพันสิบ ครับเป็นบ้านใครบ้านมันครับริเวอร์ในบ้านชนะ สามศูนย์ ไปเยือนแพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับ ฟอร์มริเวอร์ปัจจุบันครับกลางๆ สิบ เกมเข้าวิน สี่ ไม่เข้า หก ครับชนะไป หก ครั้งแพ้ไป หนึ่ง เสมอ สาม ครับในบ้าน สี่ เกมลิเวอร์พูลชนะไป สอง ครั้งเสมอ สอง ครั้งข้อดีคือมีสกอร์เยอะทุกแมตช์ในบ้านนะครับ ริวก็สวยครับ สิบ เกมเข้าวิน ห้า ไม่เข้า ห้า ครับชนะไป ห้า เสมอ ห้า ครับชนะโบโลญญาเสมอมงโปเลเย่ครับเสมอมักเซยชนะบอลถ้วยครับเสมอโอแซแล้วก็เสมอมักเซยล่าสุดชนะนิสครับบ้านฟอร์มดีครับ สิบ แมตช์ไม่แพ้ใครชนะไป ห้า เสมอ ห้า ครั้งนะครับ ของลิเวอร์พูลครับพัก สี่ วันครับเปิดบ้านเจออิปสวิชชาวครับริวครับ สี่ วันไปเยือนสตาร์บุ๊กนะครับ นักเตะลิเวอร์พูลวันนี้แทบจะเป็นตัวจริงที่เห็นนะตามชื่อแต่ตามกราฟ confirm นะว่าบอลถ้วยครับนักเตะมันไม่ไม่เหมือนเป๊ะออก นูเยสครับเคอร์ติสโจนนะครับซาร่ากักโปแม็กอลิสเตอร์กาเวนเบตอาโนโคลาเต้ฟานาโดบัสสันเบเกอร์ครับตัวจริงหมดเลยครับเกินไปนะครับนะเกินไปนะส่วนเรียวผมเห็นแทบจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะที่เห็นเจ็บไปก็ซามูเอลอุมติตี้ครับผมเทียโกซันโตที่ตัวสำคัญที่เจ็บและที่เหลือครบครับอีธันเปเป้โอไม่ครบครับริวปัญหาเยอะกว่าชัดเจนนะลิเวอร์พูลดูดีกว่านะครับเรื่องนักเตะอะไรก็ดูดีกว่าชัดเจนนะครับผมนะ วันนี้ของลิเวอร์พูลครับข้างหน้า หนึ่งจุดห้า ครับ เคยเจอกันแพงสุดเคยเปิดที่หนึ่งนะครับผมจบ สามศูนย์ ครับข้างหน้า หนึ่งจุดห้า ข้างหลังเป็นขาวก็ตามกราฟ Head to Head ไปทางลิเวอร์พูล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าเปิดว่าเปิดที่มันใกล้เคียงวันนี้นะ ฟอร์มมันถ้วยลิเวอร์พูลสามเกมหลังสุดครับชนะหมดเลยเก็บ clean sheet ได้ทุกแมตช์เปิดแพงๆก็โอเคไม่มีปัญหาครับแล้วก็คิดว่าวันนี้ที่เปิดข้างหลังใกล้เคียงกับวันนี้มากด้วยนะครับ ของลิวครับมีห้าเกมดูดีมากชนะสี่เสมอหนึ่งครับเยือนครับชนะแอตมาดริดกับโบโลญญามีสกอร์เยอะสองเกมดูดีมากครับผมนะของริวนะ ไปดูสิบเกมของลิเวอร์พูลบ้างครับถ้าเป็นเกมในบ้านครับเปิดแพงๆโอเคหมดไม่มีปัญหานะครับผมนะตามกราฟคือไม่มีแพ้มีแค่ชนะกับเสมอนะครับ ถ้วยสองครั้งดูดีของลิวครับเกมเยือนภาพรวมครับไม่ได้เจอแพงๆมาเจอหมักซอยทีมใหญ่เสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับ แอดมาดริดชนะ หนึ่งสาม ครับกราฟก็ดีคือผมมองว่าอย่างนี้ดีกว่า ลิเวอร์พูลครับ มันมีไม่กี่ครั้งหรอกครับที่เขาจะเตะโดยที่ไม่จำเป็นต้องชนะก็ได้คือวันนี้ปล่อยแพ้เลยก็ได้ผมคิดว่าลิเวอร์พูลอยู่ในกราฟนั้นครับแต่ว่าโมเมนตัมหลังสุดของลิเวอร์พูลครับถือว่าใจสู้นะครับผมนะ ไม่น่าจะมีสกอร์เยอะครับไม่น่าที่จะมีผลการแข่งขันที่มีหลายประตูสำหรับวันนี้นะครับผมนะอาจจะเฉือนเฉือนศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์แค่นี้เองครับผมนะเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมคิดว่าผมเป็นผมผมเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะ แต่วันนี้เป็นหนึ่งวันที่ลิเวอร์พูลไม่จำเป็นต้องชนะก็ได้ครับแล้วก็เจอกับลิวครับถือว่าเปิดคือว่าข้างหน้าแพงพอสมควรนะแล้วก็สถิติลิวครับเจอแพงขนาดนี้ถามว่าน่าเป็นห่วงน่าเป็นห่วงมากนะครับผมนะอันนี้อยู่ที่ท่านชอบถ้าเราวิเคราะห์ตาม เนื้อผ้าที่เห็นตรงนี้นะลิเวอร์พูลไม่จำเป็นต้องชนะเยอะก็ได้นะครับนะแต่ตามที่เขาเปิดมาให้เนี่ยผมบอกเลยว่าท้าทายมากๆเพราะฉะนั้นน่ะ ผมคิดว่าถ้าเรามองดีๆนะเวลาที่เขาเปิดเนี่ยมันจะเห็นผลกว่าทุกอย่างเลยวันนี้เปิดแพงแบบนี้ครับผมขออนุญาตชอบนะครับนะเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับนะชัดเจนครับแฟนลิเวอร์พูลนะครับ ไปดูคู่ต่อไปครับโบโลญญาเจอกับดอร์ทมุนด์ครับอิตาลีเจอกับเยอรมันนะครับผมนะคุณภาพทีมพอกันเลยครับตอนนี้นะดอร์ทมุนด์อยู่อันดับที่เก้าครับผมนะโอเคครับส่วนโบโลญญาครับสามสิบสามมีสองคะแนนนะครับผมนะโซนปลอดภัยมีแปดคะแนนประตูได้เสียต้องบวกด้วยติดลบนิดหน่อยได้นะครับผมนะภาพรวมโบโลญญาไม่ดีครับถ้าไม่ชนะนี่ผมคิดว่าน่าจะไม่ทันแล้วด้วยนะครับผมนะต้องชนะนะโบโลญญานะ โบโลญญาปัจจุบันอยู่อันดับที่เก้าครับผมของลีกอิตาลีครับ win rate ในบ้าน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าเยือนได้สิบห้าประตูเสียเก้าประตูครับส่วนดอร์ทมุนด์อยู่อันดับที่สิบครับโอ้โหทีมดังๆปีนี้ drop มากครับผมนะดอร์ทมุนด์เกมเยือนเก้าเกมชนะไปครั้งเดียวอ่ะเสมอสองแพ้หกได้สิบเสียยี่สิบประตูครับ head to head เจอกันมาหนึ่งครั้งบอลกระชับมิตรครับดอร์ทมุนด์ถล่มโบโลญญาสามต่อศูนย์ในบ้านนะครับ ฟอร์มโบโลญญาปัจจุบันกราฟดีมากครับสิบเกมเข้าวินแปดไม่เข้าสองครับชนะไปห้าแพ้ไปหนึ่งเสมอสี่ครับในบ้านหกเกมหลังสุดของโบโลญญาเขาชนะไปที่สี่ครั้งแล้วก็แพ้หนึ่งเสมอหนึ่งครับมีสกอร์เยอะทั้งหมดห้าครั้งน้อยหนึ่งผมถือว่าดูดีมากๆกราฟสวยมากนะครับดอร์ทมุนด์ครับสิบเกมเข้าวินสี่ไม่เข้าหกครับชนะไปสามเสมอสามแพ้ไปสี่ครั้งครับชนะซาเก็บเสมอกลัดบัตชนะโวบวกแพ้โฮสไตคิวแพ้แฟรงก์เฟิร์ตครับ โบโลญญาสี่วันครับไปเยือนเอมโปลีครับดอร์ทมุนด์สี่วันเปิดบ้านเจอกับเบรเมนนะครับเพื่อนๆครับนะตามกราฟก็ถือว่าโอเคครับนะ นักเตะคร่าวๆผมดูเช็คแล้วผมคิดว่าไม่มีปัญหาทั้งคู่เท่าไหร่นะตัวเจ็บไม่เยอะนะครับนะวันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจครับ ไม่มีปัญหาเรื่องนักเตะครับสองคู่นี้นะครับ วันนี้ดอร์ทมุนด์ครับบุกมาเจอโบโลญญาครับนะข้างหน้า ศูนย์จุดสองห้า ครับ Head to Head เจอกันวันนั้นดอร์ทมุนด์หนึ่งนะวันนี้ ศูนย์จุดสองห้า ครับแล้วก็ข้างหลังขาวนะครับเบาๆบอลถ้วยของโบโลญญาครับห้าเกมไม่ชนะใครเลยแพ้สี่เสมอหนึ่งครับข้างหน้าข้างหลังที่ตรงกับวันนี้ไม่มีนะครับผมนะเกมในบ้านสองเกมแพ้เรียวแพ้โมนาโกครับดอร์ทมุนด์บอลถ้วยชนะไปสามแพ้สองเยือนสองเกมแพ้มาดริดทีมใหญ่กับชนะซาเก็บครับเคยเจอ ศูนย์จุดสองห้า ครับมีสกอร์เยอะตามกราฟแบบมีสกอร์เยอะน่าสนใจ Head to Head ก็มีสกอร์เยอะครับแล้วก็ฟอร์มโบโลญญาอ่ะฟอร์มโบโลญญาไม่ค่อยน่าสนใจครับมีสกอร์เยอะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่แต่โบโลญญาไม่น่าสู้ได้ครับฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับผมนะบอลถ้วยนะแต่พอกราฟสิบเกมเนี่ยแตกต่างครับโบโลญญาดีกว่าเล่นในบ้านด้วยนะครับผมนะแต่คู่นี้ผมบอกเลยผมเชียร์ตาม Head to Head อะนะครับผมนะข้อเสียแค่ดอร์ทมุนด์มันมันมันไม่ค่อยดีอะถ้าเกิดว่าดอร์ทมุนด์ดีนะคู่นี้ง่ายมากพอดอร์ทมุนด์ไม่ค่อยดีมาเจอกับโบโลญญาที่ฟอร์มเริ่มดีขึ้นแล้วก็ Head to Head แบบนี้คู่นี้เป็นหนึ่งคู่ที่ยากมากๆสำหรับผมนะครับนะถ้าฟันธงหนึ่งคู่ผมชอบนะผมชอบดอร์ทมุนด์ครับนะ คู่ต่อไปดูคลับบูธเจอกับยูเวนตุสครับนะเบลเยียมครับเจอกับอิตาลีนะครับผม ปัจจุบันยูเว่สิบสี่คลับบูธสิบเก้านะครับ ฟอร์มคลับบูธครับตอนนี้อันดับที่สองของลีกครับ win rate มัน เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้สามสิบเอ็ดประตูเสียสิบสามประตูกราฟสวยครับยูเวนตุสอยู่อันดับที่ห้าครับเกมเยือนมี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับได้สิบเจ็ดประตูเสียแปดประตูนะครับเพื่อนๆครับ Head to Head เจอกันมาสองครั้งนะครับผมนะก็ยูเวนตุสชนะทั้งสองครั้งเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟอร์มคลับบูธปัจจุบันดูดีมากๆครับสิบเกมเข้าวินหกครั้งไม่เข้าสองเจ้าสองชนะไปเก้าเสมอหนึ่งครับในบ้านห้าเกมคลับบูธโอ้หกเกมครับชนะทุกนัดนะครับถือว่าสวยมากๆมีสกอร์เยอะห้าน้อยหนึ่งครับ ยูเวนตุสครับสิบเกมเข้าวินห้าครั้งไม่เข้าห้าครั้งครับชนะไปสี่เสมอไปห้าแพ้หนึ่งครับชนะมอนซ่าเสมอโตริโน่เสมออตาลันตานะครับ ตัวของคลับบูธครับสี่วันครับเปิดบ้านเจอคอไตครับแล้วยูเวนตุสสี่วันครับไปเยือนนาโปลีครับผมตัวเจ็บคลับบูธมีตัวเดียวครับผมแบ็คครับส่วนยูเวนตุสตัวเจ็บเหมือนเดิมครับวันนี้เพิ่มตัวของเวสตันแมคเคนนี่เข้าไปนะครับผมกับมูริโญ่ครับผมนะที่เหลือเจ็บอยู่แล้วครับคาริมินี่เจ็บนานเลยครับเบเมอร์เจ็บนานแล้วนะครับนะ วันนี้ครับทางด้านคลับบูธเจอยูเว่ยูเวนตุสบุกมาบุกมาสู้ครับผมนะข้างหน้า ศูนย์จุดสองห้า ครับ Head to Head ไม่เคยถูกขนาดนี้ครับข้างหลังของสิบไม่มีตรงกับวันนี้สักอย่างเลยนะครับ บอลถ้วยคลับบูธสี่เกมชนะสองแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งดูดีครับเกมในบ้านสองเกมชนะหมดเลยฟอร์มดูดีมากก็แล้วก็ข้างหน้าที่ตรงกับวันนี้ครับคลับบูธไม่แพ้ให้ใครนะครับ ยูเวนตุสบอลถ้วยสี่เกมชนะไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเสมอสองเยือนสองเกมไม่ชนะใครครับตามกราฟตาม Head to Head วันนี้เอาจริง Head to Head มันไปทางยูเวนตุสที่ดีกว่านะและฟอร์มเกมล่าสุดครับผมเชียร์เอซีมิลานนะยูเวนตุสก็เปิดบ้านชนะไป สองศูนย์ ผมว่ากราฟมันมานะครับผมนะแต่วันนี้ผมว่าบุกมาเปิดถูกไปหน่อยฟอร์มคลับบูธก็ดีด้วยนะครับผมและยูเวนตุสเอาจริงจอมเสมอครับวันนี้ผมคิดว่าผมเชียร์คลับบูธเจ้าบ้านดีกว่านะครับเพื่อนๆครับ คู่ต่อไปครับไปดูแอตเลติโกมาดริดครับเปิดบ้านเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับนี่ของแข็งเจอกันนะครับเพื่อนๆครับ ปัจจุบันครับเลเวอร์อยู่อันดับที่สี่ครับผมสิบสามคะแนนนะแอตมาดริดอยู่อันดับที่สิบเอ็ดมีสิบสองคะแนนครับต่างนิดเดียวเองครับและปัจจุบันแอตมาดริดถือว่าฟอร์มดีมากครับอยู่อันดับที่สองของลาลิกาสเปนครับเกมในบ้าน win rate มี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับได้ยี่สิบประตูเสียหกประตูครับนักเตะแทบจะไม่ได้ซื้อใครมาเปลี่ยนเท่าไหร่ด้วยถือว่าเป็นทีมที่มีนักเตะดีๆตลอดนะครับเลเวอร์คูเซนปัจจุบันอยู่อันดับที่สองของบุนเดสเยอรมันครับเกมเยือนได้สิบแปดประตูเสียสิบประตูครับ win rate ก็ถือว่าดีนะครับนะ พบกันมาสิบครั้งเลยครับคู่นี้เจอกันบ่อยในยูฟ่าทั้งนั้นนะครับ ตัวของไอแอตมาดริดเจ้าบ้านเจอกับเลเวอร์นะเข้าวินสองเจ้าหนึ่งไม่เข้าเจ็ดชนะไปสามเสมอไปสี่แพ้ไปสามครับในบ้านห้าเกมแอตมาดริดชนะไปสองครั้งเสมอสามในบ้านห้าเกมไม่แพ้นะครับ ฟอร์มปัจจุบันแอตมาดริดครับล่าสุดเพิ่งไปเยือนแพ้เรกาเนส หนึ่งศูนย์ นะครับนะสิบเกมเข้าวินสามเจ้าสองไม่เข้าห้าชนะไปเก้าแพ้หนึ่งในบ้านสี่เกมมาสุดชนะทุกนัดนะครับ เรเวอร์ก็ฟอร์มดีครับสิบเกมเข้าวินเจ็ดไม่เข้าสามแล้วก็ชนะทุกนัดนะครับผมนะเย่าเยือนสิบเกมชนะทุกนัดครับ ตัวแอตมาดริดครับพักสี่วันครับเปิดบ้านเจอบียาเรลครับนะเรเวอร์สี่วันครับไปเยือนไลซิกนะครับผมดูนักเตะซะหน่อยครับ ของแอตมาดริดครับดูตัวเจ็บเลยครับไม่มีครับผมที่มีชื่อก็ตัวของ ตัวของไอโจเซ่มารากิเมเนสกับเลซันเดอร์ซอรอสเองนะครับ เฮเวอร์คูเซนตัวน่าสนใจไอตัวสุดตัวน่าตัวน่าสนใจก็มีวิกเตอร์โบนิเฟสกับอามิลอาดิลที่เจ็บไปนะครับแต่ภาพรวมวันนี้ full team อยู่แล้วนะครับคริสมันครับผมนะจูเลียนอัลวาเรส full team ทั้งคู่ครับผมวันนี้นะเป็นหนึ่งคู่ที่เป็นบิ๊กแมตช์คืนนี้น่าดูที่สุดแล้วสำหรับผมนะ วันนี้ครับแอตมาดริดครับเปิดเจอเลเวอร์คูเซนครับข้างหน้าเสมอครับ ข้างหน้าศูนย์นะครับ ข้างหน้าเจอกันไม่เคยศูนย์นะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ข้างหลังขาวมีอยู่สองครั้งเสมอ หนึ่งหนึ่ง กับ สองสอง ตามกราฟเลยนะครับ ฟอร์มบอลถ้วยแอตมาดริดครับสี่เกมชนะไปสามแพ้หนึ่งแพ้ริวที่ชนะทุกนัดครับและมีสกอร์เยอะทุกแมตช์ครับ เลเวอร์ชนะสองแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งครับมีสกอร์เยอะสองน้อยสองเกมเยือนแพ้ลิเวอร์พูลกับเสมอแบรดครับ ตามกราฟดีทั้งคู่ครับแต่ตามประสบการณ์นะถ้าเป็นบอลถ้วยนะผมถือหางแอตมาดริดสวยกว่าดูมาหลายครั้งแล้วผมว่า สร้างมิติโอกาสได้เยอะกว่าถ้าวันไหนที่มัน ที่มันจะแย่จริงๆคือมันไม่เอาอ่ะมันไม่แพ้ด้วยเปิดอ่ะเปิดถูกบอกเลยนะว่าวันนี้ข้างหน้าถูกไปหน่อยครับผมนะเชียร์แอดเจ้าบ้านครับแต่คู่นี้บิ๊กแมตช์ครับไม่น่าแพ้คาบ้านนะครับ คู่ต่อไปครับไปดูเบนฟิก้าเจอกับบาร์เซโลนาครับคู่นี้ก็หลายคนบอกว่าคู่นี้สนุกนะครับผมนะ ปัจจุบันบาร์ซ่าอยู่อันดับที่สองครับเป็นรองแค่ลิเวอร์พูลครับเบนฟิก้าสิบห้าครับดีทั้งคู่นะครับ ปัจจุบันเบนฟิก้าอันดับที่สองของลีกนอตโปรตุเกสครับ <coughs> win rate ในบ้านมี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับดีมากได้สำเร็จประตูเสียห้าประตูครับบาร์ซ่าอยู่อันดับที่สามครับเกมเยือนนี่ถือว่าอันดับที่หนึ่งเลยครับผมนะได้สามสิบสองประตูเสียสิบห้าประตูครับ พบกัน หก ครั้งเบนฟิก้าเข้าวิน สี่ ไม่เข้า สอง ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ สอง ในบ้าน สาม เกมชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ครับ ฟอร์มปัจจุบันเบนฟิก้า สิบ เกมเข้าวินสี่เข้าวิน ห้า ครั้งไม่เข้า สี่ เจ้า หนึ่ง ครับชนะไป ห้า แพ้ไป สอง เสมอ สาม ในบ้าน ห้า เกมเบนฟิก้าชนะไป สาม ครั้งแพ้ไป หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ครับข้อดีคือมีสกอร์เยอะ สี่ ครั้งน้อย หนึ่ง ครั้งก็ตามกราฟถือว่าสวยมากแล้วนะครับ ส่วนบาร์ซ่าครับ สิบ เกมเข้าวิน หก ครั้งไม่เข้า สี่ ครับชนะไป หก แพ้ไป สอง เสมอ สอง ครับ เกมเยือน หก เกมบาร์ซ่าชนะมายอร์กาเสมอเบติสชนะดอร์ทมุนด์ชนะบาบาสโตบอลถ้วย ชนะบินบาวล่าสุดเสมอเคนาเฟ่ครับ เบนฟิก้าพัก สี่ วันครับไปเยือนคาซาเพียนะครับบอลเนี้ครับบาร์ซ่า ห้า วันเปิดบ้านเจอบาเรนเซียนะครับ นักเตะวันนี้ทั้ง สอง ทีมครับไม่ได้มีตัวสำคัญเจ็บเลยครับของบาร์ซ่าที่เจ็บผมคิดว่าไม่ส่งผลนะครับตอนนี้ full team วันนี้นักเตะไม่มีตัวเจ็บครับแล้วก็ดูจากชื่อนักเตะก็ full team ทั้งคู่นะเพื่อนๆครับ วันนี้ครับบาร์เซโลนาบุกมาเจอเบนฟิก้าครับข้างหน้า ศูนย์จุดห้า นะครับ Head to Head ศูนย์จุดห้า มี หนึ่ง ครั้งจบ ศูนย์ต่อศูนย์ ครับวันนั้นก็เบนฟิก้าเจ้าบ้านเหมือนวันนี้เลยครับผมข้างหลังลบสิบครับลบสิบไม่มีสักครั้งเลยนะครับ บอลถ้วยเบนฟิก้า สี่ เกมหลังสุดชนะไป หนึ่ง แพ้หนึ่งเอ้ยแพ้ สอง เสมอ หนึ่ง ครับในบ้าน สอง เกมแพ้เฟเยนูร์ดกับเสมอโบโลญญาฟอร์มไม่ค่อยดีบอลถ้วย เกมในบ้านเจอถูกๆมีเสมอโบโลญญาหนึ่งครั้งครับชนะปอร์โต้บอลลีกออกมานอกลีกไม่ค่อยดีนะครับ บาร์ซ่าบอลถ้วยสี่แมตช์ชนะหมดเลยเข้าวินทุกครั้งดูดีมากๆตามกราฟ เกมเยือนบาร์เซโลนาก็ดูดีครับไม่มีปัญหาครับตามกราฟตาม head to head ผมคิดว่าวันนี้บาร์ซ่าดูดีดูครบดีนะครับนะเป็นหนึ่งคู่ที่น่าเชียร์ครับบาร์เซโลนาคิดว่าน่าจะมีสกอร์หลายคู่หลายน่าจะมีสกอร์เยอะด้วยครับคู่นี้ครับ คู่ต่อไปครับไปดูบาติสลาวาเปิดบ้านเจอสตุตการ์ดครับนี่คู่เล็กนะครับผมตามกราฟก็สตุตการ์ดดูดีกว่าชัดเจนครับผมอันนี้ก็เป็นเรียกว่าไงเจอเจอของเล็กครับของเบานะ วันนี้ครับสตุตการ์ดอันดับยี่สิบหกครับส่วนโซวันนี้บอกเลยมีศูนย์แต้มครับเตรียมครับเตรียมไม่ได้ไปต่อครับโดนไปแล้วยี่สิบเอ็ดประตูนะครับ เจ้าบ้านครับลีกโซวาเกียอันดับที่หนึ่งครับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในบ้านได้ยี่สิบประตูเสียสิบเอ็ดประตูครับสตุตการ์ดอันดับที่สี่ของบุนเดสเยอรมันนะปีนี้เอาจริงนะเยือนสิบสองประตูเสียสิบสามประตูเยือนแต่เยือนไม่ค่อยดีในบ้านโอเคครับ Head to Head เจอกันมาสองครั้งครับเป็นเสมอ สองสอง ในบ้านตุ๊ตการ์ดและตุ๊ตการ์ดไปเยือนชนะ หนึ่งศูนย์ ปี สองพันสิบ นะครับ ฟอร์มเจ้าบ้านกระชับมิตรมาแล้วสองแมตช์ชนะทั้งสองแมตช์มีสกอร์เยอะสองแมตช์ครับฟอร์มถือว่านิ่งอยู่ไม่ได้อะไรมากมายครับสิบเกมดูดีครับสตุตการ์ดสิบเกมดูดีครับเข้าวินหกไม่เข้าสามเจ้าหนึ่งชนะไปเจ็ดแพ้ไปหนึ่งเสมอสองเกมเยือนสี่เกมหลังสุดเขาชนะไปสามครั้งเสมอหนึ่งครับ สองทีมพักหนึ่งเจ้าบ้านครับพักหนึ่งสบายไปเจอบาเยิร์นตุ๊ตการ์ดพักสี่วันเจอกับไมค์ครับตัวเจ็บมีสามตัวครับของตุ๊ตการ์ดที่น่าสนใจก็ตัวของ แอล บี อันตูเร่กองหน้าที่จัดมานะครับที่เจ็บไปนะครับนะ วันนี้ตุ๊ตการ์ดครับข้างหน้า หนึ่งจุดเจ็ดห้า ครับ ข้างหน้าเคยแพงขนาดนี้ครับจบ สองสอง วันนั้นมีสกอร์เยอะครับ ฟอร์มเจ้าบ้านบอลถ้วยแพ้หมดเลยเจอเปิดแพงๆโดนสองโดนสี่โดนสามครับโดนสามนะครับผมแต่ว่าก็สวนหมัดได้อยู่นะสตุ๊ตการ์ดบอลถ้วยนี่อาจจะไม่ค่อยดีแต่ว่าที่เปิดแพงๆเขาชนะไป ห้าหนึ่ง นะครับนะตามกราฟโอเคฟอร์มปัจจุบันสิบเกมโอเค head to head โอเคครับผมนะนี่เป็นหนึ่งคู่ที่มาเขาเรียกว่าตามมาตรฐานปกติครับผมชอบสตุ๊ตการ์ดครับเจ้าบ้านไอ้ทีมเยือนหนุ่มที่ว่าน่าสนใจครับสตุ๊ตการ์ดนี่เปิดแพงดีนะครับ ไปดูคู่สุดท้ายครับไปดูเซเวน่าเซเวด้าเปิดบ้านเจอ พี เอส วี ไอโฮเฟนครับ อันดับยี่สิบสามไอโฮเฟนครับมีแปดคะแนนเกาะกลุ่มไว้ครับแพ้มีโอกาสอดนะครับนะเซเวน่ามีสามคะแนนครับอยู่อันดับที่สามสิบเอ็ดครับเจ้าบ้านเซเวน่าลีกเซอร์เบียอันดับที่หนึ่งครับโห win rate ถือว่าดูดีมากๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในบ้านเยือน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสามสิบหกประตูเสียแปดประตูครับที่ทีมบัคประจำลีกครับส่วน พี เอส วี ลีกฮอลแลนด์ครับเยือนมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับได้ยี่สิบแปดประตูเสียสิบสามประตูครับพบกันมาแล้วสองครั้ง มีสกอร์เยอะสองแมตช์เลย พี เอส วี ชนะไปหนึ่งแพ้หนึ่งบ้านใครบ้านมันนะกันครับปีสองพันสี่ผมว่าเอามาคิดไม่ได้แล้วนะครับ ฟอร์มเซเวน่าครับสิบเกมดูดีมากชนะไปแปดแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งกระชับมิตรมาแล้วห้าเกมชนะไปสี่เสมอหนึ่งครับ ส่วน พี เอส วี ครับอ่าสิบเกมเข้าวินสี่ไม่เข้าหกครับชนะไปห้าแพ้ไปสามเสมอสองครับเยือนชนะอูแตกครับแพ้แบรสแพ้ทูเรนวินครับล่าสุดครับแพ้สโวโล เจ้าบ้านเดี๋ยวพักอีกแปดวันเจอยังบอย พี เอส วี สี่วันเปิดบ้านเจอเบรด้าครับผมนะตัวเจ็บเซอร์จิโนเดสครับผมน่าสนใจตรงนี้แหละนะครับ พี เอส วี ครับข้างหน้าข้างหน้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ Head to Head ไม่มีให้ดูแล้วนะครับ บอลถ้วยเซเวน่าไม่ค่อยดีครับแล้วก็มีสกอร์เยอะมาสี่เกมดีตรงนี้แหละ พี เอส วี ครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเยือนสองเกมมีสกอร์ไม่เยอะเท่าไหร่ครับไม่ได้เปิดแพงๆตามกราฟคู่นี้ถ้าเชียร์ก็เชียร์ พี เอส วี ได้ครับผมมันมีสกอร์เยอะถือว่าน่าลุ้นอยู่นะครับผม ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับบอลยูฟ่าวันนี้อาจจะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะไม่มีบิ๊กแมตช์เท่าไหร่ก็ ส่วนใหญ่ทีมมันแต้มขาดไปแล้วด้วยนะครับนะ วันนี้ผมชอบครับที่ดูครับมีแอสตันวิลล่าครับสตอร์มกราสครับผมลิเวอร์พูลครับดอร์ทมุนด์ครับคลับบรูซครับผมที่น่าสนใจดอร์ทมุนด์คลับบรูซครับแอตเลติโกมาดริดครับผมที่สวยนะบาร์เซโลนาครับสตุ๊ตการ์ดครับผมแล้วก็ พี เอส วี ไอโฮเฟนครับผมที่ชอบสองตัวนี้ครับผมนะแล้วก็ที่คิดว่าน่าจะมีเตะกันมันๆครับแอตตันหนึ่งคู่บาซ่าหนึ่งคู่ครับผมบิ๊กแมตช์ครับ พี เอส วี ครับผมนะแล้วก็สามตัวน่าดูสกอร์มันหน่อยครับผมนะมีลิเวอร์พูลหนึ่งคู่เนี่ยรู้อยู่แล้วครับลิเวอร์พูลชอบแอตมาดริดครับแล้วก็เบนฟิก้าสามตัวนี้ใน YouTube เหมือนเดิมครับเงื่อนไขเดิมนะครับผมนะแล้วก็ติดตามอะไรก็ดูคอมเมนต์ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับผมขอบคุณที่มาเชียร์ครับฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องใหม่ผมด้วยนะครับผมใครชอบการวิเคราะห์ทัศนะฟุตบอลตัวนักเตะแล้วก็ข้างหน้าข้างหลังแล้วก็สถิติที่ผ่านมาก็ฝากกดติดตามด้วยครับมีอะไรก็คอมเมนต์ YouTube ด้วยครับอ่านทุกคอมเมนต์ครับเดี๋ยวยินดีปรับปรุงทุกคอมเมนต์นะครับเพื่อนๆครับขอบคุณที่มาเชียร์ครับเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะครับสวัสดีครับขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ